สีเขียวเนี้ยสวยพี่อัมพร พูดซ้ำอีกแล้วเมื่อกี้ก็ชมว่าสีเขียวนี้สวยมันเป็นเขียวที่แบบยังไงนะพี่อัมพรที่บอกพี่พี่อัมพรเป็นคนชอบสีเขียว
มันทำให้สดชื่นใช่ค่ะ
สีเขียวทำให้สดชื่นนะพี่อัมพรเราไปทางนู้นกันเราไปถ่ายรูปกันสวยๆรับรถ พี่อัมพรกิฟก็ชอบสีเขียว มันรู้สึกว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบนะแต่พอซื้ออะไรปุ๊บอะก็จะมีเขียวเขียวเขียวตลอดเลยแต่มันเป็นสีทำให้สดชื่นเนาะ
มันทำให้ลูกตาเราสว่างด้วยค่ะเพราะว่าเราเวลาเราทำงานเนี่ย
เอาเหรอ ค่ะ
เขาเขาถึงได้บอกไงว่าเวลาเราทำงานเราเครียดๆเนี่ยให้เรามองอะไรที่เป็นสีเขียว
อ่า
มันจะทำให้เราสดชื่น
สดชื่น
ใช่ค่ะร่างกายเราจะได้แบบมีความกระตือรือร้นในการทำงานได้อีก
อ่า เพิ่ม energy ให้ตัวเองนะคะอันนี้เป็นทริคนะคะสำหรับวันนี้แล้วเนี่ยนะคะกิฟอะถามแล้วพี่อมพรชอบสีอะไรพี่อมพรว่าพี่ชอบสีเขียวกิฟก็เลยเลือกมาเลยดอกไม้เขียวไม่มีนะคะก็เลือกเป็นดอกไม้ขาวแล้วก็อ่ะกระดาษสีเขียวละกันเพิ่มความสดชื่นให้พี่อมพรกับกิฟวันนี้เนาะก็เพิ่มความสดชื่นให้คุณลูกค้าทางบ้านด้วยนะคะแล้ววันนี้พี่อมพรมารับรถเป็นกระบะสี่ประตู
ใช่ ใช่
Z Edition แต่ใส่ชุดแต่ง Z Runner นะคะพี่อมพรคะเอาตรงนี้อ่านั่นแหละค่ะอันนี้กิฟมอบไว้นะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันพี่อมพรวันนี้เรามาจากจังหวัด
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรีนะคะสดชื่นมากวันนี้พี่อมพรหิ้วอะไรมาฝากกิฟรู้ไหมคุณลูกค้าทางบ้านอะไรคะ
ทองม้วนค่ะ
ทองม้วนที่ตลาดอะไรคะ
โอ้ปล่อยค่ะ
ตลาดชื่อดังของราชบุรีเขาเลยนะคะคนยังเยอะอยู่ไหมพี่อมพร
โอ้ตอนนี้เยอะทุกวันเลยค่ะยิ่งยิ่งตอนนี้ข้างอ่าวที่วัดนะคะกำลังจะมีการปิดทองฝังลูกนิมิต
เยอะทุกวันเลย ค่ะ อ่า
นะคะเขาก็เลยมีกิจกรรม เพื่ออาจจะเปิดตลาด
ค่ะ
ทุกวันอาจจะนะคะอาจจะนะ
ทุกวันเลย ตอนที่กิ๊บไปเที่ยวไปที่แล้วเปิดแค่
เสาร์อาทิตย์
เสาร์กับอาทิตย์แล้วต้องตื่นเช้ามากสำหรับตลาดโอปอยแต่อันนี้เดี๋ยวจะเปิดทุกวันแล้ว
น่าจะเปิดทุกวันนะคะช่วงปิดทอง
เนาะ เออเดี๋ยวจะมีงาน
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
มีงานเดือนไหนพี่อมพร
เดือนกุมภาเนี้ย
กุมภานี้นะคะคุณลูกค้าใกล้เคียงใกล้ไกลนะคะที่อยากไปเที่ยวราชบุรีอยากไปเที่ยวตลาดโอปอยตลาดชื่อดังแล้วก็คือเขาดังเพราะเขามีคุณภาพนะพี่อมพรเนาะ
ใกล้แล้ว ใช่ค่ะใช่
โอ้กิ๊บไปเที่ยวชอบมากนะคะวันนั้นบรรยากาศดีมากที่ไปแล้วก็โหถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหนูอ่ะหนูไม่ใช่ท่องเที่ยววันเสาร์อาทิตย์หนูไปวันธรรมดามากกว่าก็จะได้ได้ไปเดินตลาดนี้ด้วยเนาะแล้วก็วันนี้นะคะส่งมอบเรียบร้อยแล้วลูกชายคันใหม่นะคะเห็นว่าเตรียมอันนี้เลยลงจอดรถไว้ เสร็จเมื่อวานเลยแล้วก็โลโก้นะคะเปลี่ยนใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อกี้นะคะโลโก้ดำรอบคันเลยคุมโทนสำหรับสไตล์การแต่งคันนี้นะคะที่พี่อมพรเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะเติมโลโก้หน้าดำนะคะโลโก้รอบคันเป็นดำทั้งหมดมือเปิดท้ายดำนะคะด้านหลังกิฟเติมกล้องหลังให้ด้วยนะด้านหน้ายังไม่ทิ้งความหล่อนะคะเพราะว่า
ใช่
Z Runner จะมีลิ้นหน้าด้วยนะลูกค้าทางบ้านค่ะคือหล่อสุดๆนะคะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของตระกูล Z ได้เลยนะในส่วนของด้านข้างก็เติมมิติรถด้วยบันไดข้างของ Z Runner ตรงรุ่นเขาเลยนะคะล้อก็เป็นสไตล์ Z เพราะอะไรมีสัญลักษณ์ Z ตรงที่ล้อเลยนะคะตัวยางก็เป็น ดี วัน นะยาง ดี วัน นะคะของเลนโซ่นะคะตัวนี้นะคะด้วยภายในเนี่ยก็เพิ่มเบาะหนังให้พี่อัมพรด้วยนะโอเคพี่อัมพรเลือกเป็นเกียร์ออโต้
ใช่ค่ะ
พี่อัมพรได้ขับบ้างไหม
น่าจะได้ขับนะคะ
อ่าอันนี้เป็นเกียร์ออโต้ได้ขับแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะของเรานะคะ เป็นรถโมเดลใหม่นะคะ สดๆร้อนๆออกจากเตาเลยนะพี่อัมพร เมื่อกี้บอกพี่อัมพรไปแล้วว่าพี่อัมพรรถเพิ่งผลิตไม่กี่วันหลังจากที่เรามาส่งมอบกันนี้เองนะคะ
ใช่
ได้รถสดใหม่นะพี่อัมพรไม่ต้องกังวลใจ อยู่ราชบุรีมาซื้อรถอยุธยารู้สึกว่าไกลไปไหมพี่อัมพร
ไกลแต่เราอยากได้อะ
อ่าไกลเราอยากได้อย่าให้อะไรมาขวางทางคุณนะคะ อย่าให้มาขวางทางดาวนะสำหรับวันนี้นะคะกิฟกับพี่อัมพรนะ ต้องขออนุญาตไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ มองดอกไม้ของเราช่อสีเขียวสดชื่น
ใช่
เนาะเทคนิคความสดชื่นบอกไปแล้วนะ ตอนต้นคลิปนะคะ
เวลาเราทำงานเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาถึงได้บอกไงว่าเวลาเราทำงานเราเครียดๆเนี่ยให้เรามองอะไรที่เป็นสีเขียว
อ่า
มันจะทำให้เราสดชื่น
สดชื่น
ใช่ค่ะร่างกายเราจะได้แบบมีความกระตือรือร้นในการทำงานได้อีก
อ่าเพิ่ม energy ให้ตัวเองนะคะ
ใช่
มีที่มาที่ไปนะทุกอย่างนะคะ มันต้องมีเรื่องราวนะคะ ถ้าทุกข์ใจก็ไปทำให้ตัวเองสบายใจนะคะ เช่นการไปดูดอกไม้สีเขียวๆแค่นี้ง่ายๆ
ใช่
เนาะพี่อัมพรนะ
ทำให้เราสดชื่นค่ะ
สดชื่นเนาะพี่อัมพรแกใจดีมากหน้าตาแกอบอุ่นมาก และแกก็เป็นคนอบอุ่นจริงๆนะคลิปสัมผัสแล้ววันนี้ แมทใส่เสื้อสีเขียวดิวกิฟมีเสื้อเหมือนพี่อัมพรเลยดิวจำได้ปะกิฟมีตัวหนึ่งแบบนี้คล้ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ไปเจอกันที่ราชบุรีซะหน่อยนะคะสำหรับวันนี้กิฟและพี่อัมพรนะคะ กับ สี่ ประตู Z Edition Z Runner นะคะสำหรับสาย Z ท่านไหนสนใจแบบนี้นะคะ โทรหากิฟนะทำให้ผิดหวังไหมคะพี่อัมพร
ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนอยู่ไกลถ้าใจอยากได้ยังไงก็ต้องมานะคะ ขอบพระคุณพี่อัมพรนะคะ ไปนะคะเพื่อนๆทางบ้านขอไปถ่ายรูปส่งมอบบรรยากาศสวยๆวันนี้ก่อนค่ะ